เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2555 นะคะ แนวโน้มตลาดวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่เรามองว่าน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบ sideway นะคะ เรามองกรอบที่เดิมนะคะ 1150 ถึง 1170 นะคะ วันนี้อาจจะได้อานิสงส์ในเชิงบวกให้ดีดตัวขึ้นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการช่วยเหลือจากทางประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในส่วนของธนาคารกลางขนาดใหญ่นะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปิดบวกขึ้นไป 155.53 จุดนะคะ มาที่ระดับ 12,651.91 จุดนะคะ ก็มีข่าวคราวว่าธนาคารใหญ่หลายแห่งเนี่ยธนาคารกลางนะคะ ขนาดใหญ่หลายแห่งเนี่ยพยายามได้กำลังเตรียมความร่วมมือระหว่างกันนะคะ เพื่อจะรองรับเรื่องของการเลือกตั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ของกรีซนะคะ เรื่องของผลการเลือกตั้งว่าถ้ามีท่าทีในการเข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดเงินเนี่ยก็เตรียมความพร้อมในการรับมืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็ ผลักดันให้ราคาตัวดัชนีดาวโจนส์ปิดพุ่งขึ้นไปแล้วก็ราคาน้ำมันในตลาดโลกก็อยู่ในแดนบวกนะคะ ปิดบวกไป 1.29 เหรียญอยู่ที่ 83.91 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ก็ดูเหมือนจะยังคงมีความคาดหวังอยู่ท่วมท้นนะคะ รวมไปถึงเรื่องของในสัปดาห์หน้าด้วยที่จะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะคะ หรือว่า FOMC นะคะ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 มิถุนายนตรงนี้เนี่ย คนก็มีความคาดหวังจับตามองเรื่องการส่งสัญญาณให้ในการดำเนินมาตรการ QE3 นะคะ หลังจากที่ตัวมาตรการปัจจุบันที่ทำอยู่ของสหรัฐก็คือ Operation Twist เนี่ยจะหมดในวันที่ ในสิ้นเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็เป็นความคาดหวังเรื่องของสภาพคล่องใหม่ที่จะเข้ามาในระบบนะคะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าความไม่แน่นอนเรื่องของ การแก้ไขหนี้ของทางด้านยุโรปเองเนี่ยยังคงเป็น factor ที่ไม่น่าวางใจเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของล่าสุดเองเนี่ยก็ยังคงมีการดำเนินการปรับลดอันดับเครดิตของ ประเทศต่างๆในยุโรปอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดก็คือตัว อีแกนโจนส์นะคะประกาศปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของฝรั่งเศสนะคะลงสู่ระดับ Triple B บวกนะคะโดยมีแนวโน้มในเชิงลบนะคะตรงนี้เป็นการคาดการณ์ว่าต้น ทุนของการระดมทุนของฝรั่งเศสเนี่ยยังเผชิญแรงกดดันให้มีมากขึ้นนะคะในส่วนของต้นทุน การระดมทุนเองเนี่ยมองว่าตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของ ตัวสเปนเองก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้พุ่งขึ้นไปแต่ระดับสูงสุด ตั้งแต่เป็นประวัติการณ์ตั้งแต่ปี 1999 มานะคะที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มยูโรโซนเองเนี่ยก็ขึ้นไปแตะที่ 7% เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ก็ยังมองว่าน่าจะเป็น concern ที่คงต้องดูกันยาวๆนะคะในแง่ของปัจจัยในระยะสั้นเนี่ยอาจจะทำให้มีความผันผวน ในระหว่างทางค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าก็ยังคงรอความชัดเจนจากการเลือกตั้งของกรีซในวันที่ 17 มิถุนายน คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ คิดว่าเป็นไปได้ว่าตลาดอาจจะเห็นการเคลื่อนไหวใน pattern เดิมนะคะ ก็อาจจะอยู่ทั้งในแดนบวกแล้วก็แดนลบทั้งวันนะคะ ก็ มองว่าการเก็งกำไรเนี่ยก็อาจจะยังคงทำได้แต่ต้องอยู่บนความระมัดระวังนะคะ เราให้กรอบที่เดิม sideway คือ 1150 ถึง 1170 นะคะ ในส่วนของ movement ของต่างชาติในช่วงนี้เมื่อวานให้สัญญาณไม่ค่อยดีนักนะคะ ต่างชาติเลือกที่จะอยู่ข้างขายมากกว่าถึงแม้ตลาดจะดีดตัวขึ้นในช่วงท้ายตลาดนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ต่างชาติก็ขายหุ้นเราออกมา 1,463 ล้านบาท แล้วก็ไปถือสถานะ short ในตัวฟิวเจอร์สด้วยนะคะ 1,618 สัญญานะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ด้าน downside เองเรามองว่าแถวๆ 1150 นะคะ หรือในระยะสั้นอาจจะร่วงต่ำกว่า 1150 ไปก็คงอยู่แถวๆ 1145 นะคะ ถ้าเด้งกลับได้ในระหว่างวันเนี่ยยังดูไม่น่ากลัวนะคะ แต่ถ้าปิดไม่สามารถปิดเหนือ 1150 ได้เนี่ยอาจจะต้อง ชะลอดูเรื่องของสถานการณ์อัปเดตต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็เก็งกำไรแบบขึ้นขายลงซื้อไปก่อนนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ วันนี้เราให้ทยอย take profit ตัว KBank ออกไปนะคะ แล้วก็ถือต่อ 4 ตัวคือ CPF Mint BEC แล้วก็สมบูรณ์ Advanced Technology นะคะ หุ้นอีกตัวหนึ่งที่เรามองน่าสนใจเข้ามานะคะ ก็คือตัว Advanced นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้เรามองว่าเริ่มน่าที่จะทยอยเก็บได้นะคะ ในเชิงพื้นฐานเองมองแนวโน้มค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ ราคาพื้นฐานก็ 186 บาทนะคะ ในปัจจัยบวกในระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของสัปดาห์สุดท้ายในช่วง ปลายเดือนนะคะที่จะเป็นเรื่องของการสรุปร่างข้อสนเทศการประมูล 3G ที่จะมีออกมานะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเริ่มค่อยๆทยอยเก็บ ถ้ายิ่งอ่อนตัวลงก็ยิ่งน่าสนใจนะคะ กรอบเทรดในระยะสั้นนะคะ ในเชิงเทคนิคเนี่ยมองแนวต้านที่ 177.5 ถึง 183 บาทนะคะ แนวรับอยู่ที่ 172 นะคะ คัทลอสที่ 168 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ